คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีกันย์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวง
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาจะประกอบไปด้วยคนโสดสนิทเลิกลากันไปแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่ครับ
มาดูซิว่าในเรื่องของความรักคนโสดนะครับ เป็นอย่างไร พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับ ให้ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในเรื่องของพลังงานจักรวาลเนี่ย ส่งถึงพลังงานที่เปี่ยมล้นไปด้วยพลังงานที่ดีนะครับ เปี่ยมล้นไปด้วยความสำเร็จในเรื่องของความรัก แต่อยู่ที่ว่าจิตใจตัวคุณต้องภาพเพิ่มในเรื่องของพลังงานจิตใจที่ดียิ่งขึ้น การคิดบวกนะ การที่จะมีความรักที่ดี การจะได้รับรักที่สมหวัง มันก็อยู่ที่ว่าใจตัวคุณนะจะปรับใจตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน เพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความสำเร็จนะ ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณก็ค่อนข้างดีนะ เริ่มต้นที่จะได้รับโอกาสในเรื่องความรักเข้ามา แต่อยู่ที่ว่าใจตัวคุณต้องพร้อมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของอดีตเป็นอย่างไรนะครับ อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระพรหมแล้วก็ขึ้นเป็น เจ้าหญิงถือไม้นะครับ ในเรื่องของการปรับใจพระพรหมค่อนข้างดีนะ เป็นเรื่องของความรักอยู่แล้ว ซึ่งในเรื่องอดีตเนี่ยเป็นเรื่องของความ คาดหวังความคิด แรงบันดาลใจนะ ในเรื่องสิ่งต่างๆ ในเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของการปรับใจให้เข้าจิตเข้าใจในสิ่งที่เป็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคาขึ้นเป็น The Tower นะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ The Tower คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่อยู่ที่ว่าตัวคุณจะมีความหนักแน่นทางใจมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ ในเรื่องการจะปรับใจการที่จะมีความรักที่ดี การมีความรักที่สมหวังนะ หากคุณเปิดใจเนี่ยมันเกิดความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เป็นไปตามที่คุณต้องการได้ด้วยนะครับ อนาคตล่ะ อืม อนาคตไปขึ้นเป็นพระรามนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น My King อ่ะ มันเป็นในเรื่องของการตัดสินใจของตัวคุณในปัจจุบันนะ มันส่งผลค่อนข้างดีในอนาคตเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยในเรื่องการตัดสินใจในเรื่องของความรักเป็นจุดสำคัญนะ เป็นจุดแบบสิ่งที่คุณจะต้องคิดเยอะๆเลยนะครับ ว่าจะคบใคร รักชอบรักแบบไหนนะ ผมสั้นผมยาวนะ สวยหล่อแบบไหน เออ มันมีการที่คุณต้องดูสเปคตัวเองให้พร้อมนะ เพื่อจะต้อนรับในสิ่งดีๆเนี่ยที่มันจะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับ มาดูซิว่า ความรักนะครับจะมีเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งใหม่ อืม มีโอกาสนะ มีโอกาสในปัจจุบันเลย แล้วก็เจอความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปกังวล อย่าปิดกั้นตัวเอง เปิดใจตัวเองให้เยอะๆนะครับ ในเรื่องความรักมันก็จะมีโอกาสสมหวังมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของลักษณะนะครับ คนที่เข้ามาเป็นอย่างไร ลักษณะแรกนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ อ่า เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะ แต่ก็เป็นคนรอบคอบกับการใช้ชีวิตมากๆนะครับ เอ่อ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณขอนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณอยากให้เขาทำเนี่ย เขาก็ทำเต็มที่นะ อืม แต่เขาก็ เอ่อ เหมือนเป็นคนที่เพื่อนเยอะอะ เป็นคนที่แบบจริงใจนะกับทุกๆคนที่เข้ามา แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี อ่า ปฏิสัมพันธ์ หรือเป็นคน friendly คนคุยง่ายๆ เป็นคนเข้าถึงง่าย เป็นคนเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แย่นะครับ อ่า ลักษณะต่อมานะครับ เขาคนนี้เป็นคนรักครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นคนจริงใจนะ เอ่อ เขาเอาครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งนะ ไม่ ไม่ค่อยติดเพื่อนนะครับ คนคนนี้ แล้วเป็นคนที่บริสุทธิ์นะ เออ เป็นคนที่เก่งนะ เก่งแล้วก็เป็นคนที่คิดดี เอ่อ ในเรื่องของการที่เขารักใครสักคนเนี่ย เขาค่อนข้างจะเปิดเผยจริงจังนะ ไม่มีความลับที่ซ่อนเร้นนะครับ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ จะทำอะไรเนี่ย เขาค่อนข้างจะเปิดเผยนะ ในเรื่องของความเป็นตัวเขา แล้วก็ค่อนข้างจะเปิดใจคุยกับคุณเนี่ยในทุกๆเรื่องนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ อืม อยู่ที่ว่าตัวคุณจะเปิดใจหรือว่า อ่า จะต้อนรับรักครั้งนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ดูซิว่าจะเจอที่ไหน ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ได้พบได้เจอคนคนนี้นะ มีโอกาสได้เจอคนที่คุณมีโอกาสเคยเจอเขามาแล้วนะครับ เป็นได้ทั้งเพื่อนเก่า เป็นได้ทั้งแฟนเก่า เป็นได้ทั้ง เอ่อ เพื่อนร่วมงานเก่านะ มีโอกาสคนเก่าๆจะ จะกลับมาพบมาเจอคุณในห่วงช่วงนี้นะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการ เอ่อ ได้พบได้เจอจากการไปเที่ยวนะ จากการไปออกนอกสถานที่นะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนเราเปลี่ยนสถานที่เราพบเจอดึงดูดรักที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันที่จะมีเข้ามานะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการเจอที่สถานที่ทำงานที่คุณทำอยู่นะครับ เป็นแวดวงนะที่คุณรู้จักนะครับ ทำให้ เอ่อ เกิดปิ๊งตานะ เออ เกิดแบบส่งสายตาปิ๊งปิ๊งกันนะ มีโอกาสเหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่า เอ่อ ตัวคุณจะมองเห็นเขาหรือมองข้ามเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่ว่าจะเจอในทิศทางไหนก็ตามในช่วงนี้ก็มั่นใจเข้าไว้นะ ในเรื่องความรักมันก็ยังมีโอกาสที่จะ อ่า ได้รับรักในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของราชินีถือถ้วยนะครับ ในเรื่องของราชินีถือถ้วยเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการเฝ้ารอหรือรอคอยในเรื่องของความรัก การเตรียมตัวนะครับ การเตรียมใจนะ ในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมใจในเรื่องความรักมันเป็นสิ่งที่ อ่า คุณเองต้องเข้าใจหัวใจตัวเองด้วย เพื่อที่จะ อ่า พอเวลาความรักเข้ามาถึงแล้วอะจะได้ไม่ต้องมานั่งคิด เอ๊ะ ดีไม่ดี จะเป็นยังไง โอเคไหม มันไม่ต้องมาคิดเยอะ เพราะคุณเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาอย่างที่สองไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของหกดาบนะครับ ในเรื่องของการปรับใจ เอ่อ ในเรื่องของการเข้าใจด้วยนะ ในเรื่องของความรักที่มันผ่านมา สิ่งที่มันเป็นบทเรียนนะครับ สิ่งที่มันเป็นตัวคุณ ในเรื่องต่างๆที่มันต้องปล่อยวางได้แล้วนะครับ แล้วก็เปิดกว้างรับรักครั้งใหม่ให้มันมีโอกาสเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ เอ่อ ในเรื่องของไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างความสบายใจเอาไว้ก่อนเป็นอันดับแรกเลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ไพ่ขึ้นเป็นสังสรรค์ ไพ่ขึ้นเป็นนอนพักผ่อน <laughs> ในเรื่องของความรักมันก็เป็นในเรื่องของการที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะ เป็นเรื่องของสิ่งที่ เอ่อ เมื่อโอกาสมันมีเข้ามา มันก็สามารถมีความรักได้ ไม่ได้มีอะไรที่มันแย่ขนาดนั้นนะครับ รวมไปถึงไพ่ขึ้นในเรื่องของลึกลับสอดส่องเนี่ย คน คนที่เขาชอบคุณเขาแอบมองคุณอยู่นะ ในเรื่องของความรักมันก็บางทีไม่ต้องไปพยายามเยอะในช่วงนี้มันมีโอกาสดึงดูดความรักที่มันเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของตาสว่างนะครับในเรื่องของตาสว่างหมายถึงเรื่องของการเปิดใจนะแล้วก็เปิดประตูใจให้รักเนี่ยเข้ามาหาตัวคุณมากขึ้นและจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักที่คุณเนี่ยปรารถนานะครับ ไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์ในเรื่องความรักมันก็เกิดความสุขกับตัวคุณได้ด้วยนะครับแล้วก็เกิดความสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะตรงกับในเรื่องพลังงานจักรวาลพอดีเลยนะเออพลังงานที่จะส่งผลนะให้คุณสมหวังกับความรักมากขึ้นมีความมั่นคงนะปกป้องปกป้องคุ้มครองให้คุณสมหวังในความรักมากขึ้นให้เราไปไหว้นะ ท้าวเวสสุวรรณเพื่อหนุนนำนะครับให้พบรักที่ดีนะพบรักที่เอ่อไม่ทำร้ายจิตใจตัวคุณให้คุณมีความสุขสมตังปรารถนาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความกตัญญูนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านนะครับเพื่อหนุนนำให้ความรักดีขึ้นหนุนนำให้พลังงานบ้านคุณนะพลังงานตัวคุณเนี่ยก็เหมือนแบบเมื่อพลังงานมันดีแล้วมันสอดรับกันนะมันทำให้คุณมีสง่าราศีมากยิ่งขึ้นยิ่งคุณ กตัญญูต่อพ่อแม่ยิ่งคุณ ขอพรกับพ่อแม่ด้วยนะในเรื่องของความรักในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะมีความสมหวังในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมดวงความรักคนโสดเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเลขสี่ ไพ่ขึ้นเลขเก้านะครับเลขสี่นะเสริมในเรื่องของคำพูดเสริมในเรื่องของการเจรจานะไปพบไปเจอใครดึงดูดในเรื่องความรักเข้ามาเลขเก้าเสริมในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพลังงานของท้าวเวสสุวรรณนะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของความรักเมื่อคุณนำเลขนี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำเป็นวอลเปเปอร์ไม่ว่าจะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็หนุนดวงของคุณในห่วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วนะครับ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนานะแล้วบวกกับจุดเด่นตัวตนของตัวคุณด้วยเป็นเรื่องของแรงปฏิหแรงปรารถนาแรงใจของตัวคุณค่อนข้างเยอะนะครับนั่นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของพลังงานของกิเลสนะพลังงานของจิตใจที่มีความมุ่งมั่นนะในเรื่องของสิ่งที่มันเลิกราไปแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อคุณปรารถนาสิ่งไหนเนี่ยมันจึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณแล้วก็ปลด พันธนาการนะปลดล็อกจิตใจตัวคุณที่มันยังล็อกจิตล็อกใจอยู่ให้มีความผ่อนคลายมากขึ้นเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็เป็นสิ่งที่พลังงานจักรวาลจะช่วยหนุนความรักของคุณได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑแล้วก็ขึ้นเป็นแปดไม้นะครับในเรื่องของเอ่อพลังงานทางจิตใจตัวคุณในเรื่องของความเข้มแข็งเนี่ยมันมีการสร้างให้เพิ่มขึ้นเหมือนกันในเรื่องใจตัวคุณเองแต่ว่ามันก็ยังมีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณก็เออยังติดอกติดใจอยู่ยังอยากที่จะดีขึ้นยังอยากที่จะมีความสุขมากขึ้นในเรื่องหลายๆเรื่องในเรื่องของสิ่งที่เป็นนะบางสิ่งบางอย่างมันก็อยู่ในที่ฐานจิตใจของตัวคุณต้องค่อยๆปรับใจนะโดยเฉพาะปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระพุธแล้วก็ขึ้นเป็นเจ็ดถ้วยนะเริ่มที่จะ อ่า ตั้งความหวังนะ หรือว่าตั้งความคิดหลายๆอย่างให้มันเป็นดั่งใจคุณได้บ้างนะ ไพ่คือเรื่องของการที่วางแผนเรื่องของความรัก เราเริ่มวางใจได้บ้างนะ ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันก็มีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ อืม อ่ะ ไพ่ขึ้นเป็น ไพ่ขึ้นเป็นความรักเลยนะ เป็นหกเหรียญนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพญาพิเภกนะครับ ในเรื่องของความรัก อืม โอกาสต่างๆ มันเริ่มจะมีตั้งแต่ในเรื่องของปัจจุบันแล้ว ถ้าคุณปรับใจได้ เปิดใจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรักแบบไหนอย่างไรเนี่ย มันก็สมปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับ เอาซิว่าเขาจะกลับมาไหมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นนางฟ้า อืม ในเรื่องของการที่เขากลับมาขึ้นอยู่กับความสบายใจของตัวคุณด้วยนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นความกล้าหาญ อืม โอกาสที่มันจะหวนกลับคืนเนี่ย เออ มันเริ่มที่จะมีโอกาสเหมือนกันนะ อืม ดูซิว่าแล้ว แล้วถ้ากลับไปคบแล้วมันจะดีไหม ดูซิดีไหม อ่ะ กลับไปคบเป็นอย่างไร อืม การกลับไปคบไพ่ขึ้นในเรื่องของ อ่า เรื่องของจิตใจนะครับ เรื่องของความต้องการ เรื่องของความเป็นตัวตนของตัวคุณด้วยนะครับ เรื่องของข้อตกลงต่างๆที่บางอย่างมันก็ต้องเอาใจตัวคุณเยอะๆนะครับ อย่าเอาใจเขาอย่างเดียวนะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีการเรียนรู้ แล้วไม่กลับไปคบล่ะ อืม ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันอาจจะต้องเป็นในเรื่องของการที่คุณต้องค่อยๆปรับนะครับ ถ้าปรับไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะตัวคุณเป็นตัวเลือกมากกว่า เป็นคนเลือกมากกว่าในเรื่องของความรัก แล้วเนี่ยโอกาสมีแต่ไม่ใช่ว่าคุณต้องจะไปเสมอไปนะ อืม ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะกลับไปมันก็ไม่ได้ถึงขั้นดีขนาดนั้น เพราะไพ่ขึ้นในส่วนของความที่มันยังมีความเห็นตัวบางอย่างกันอยู่นะครับ และในส่วนที่มันเปิดใจอื่นๆเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่มันจะไปเจอสิ่งที่ดีเนี่ย มีมากกว่านะครับ อาจจะเชื่อว่าจะมีความรักใหม่เข้ามาไหม อืม มีเนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้นการเดินทางมีโอกาสที่จะมีความรักแต่คุณต้องเปิดใจแล้วก็ปล่อยวางเรื่องของเก่าเดิมๆเพราะว่าในสิ่งที่มันผ่านมานะปล่อยมันผ่านไปดีกว่านะเพราะว่าในเรื่องของสิ่งที่มันแบบมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณมากกว่าที่มันยังเสียดายบางสิ่งบางอย่างแต่ว่ามันก็เมื่อถึงเวลาจุดจุดหนึ่งอะคุณเองจะเข้าใจเองในเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจ้าชายถือดาบนะครับในเรื่องของเอ่อสิ่งที่มันเป็นเรื่องของการปรับใจแล้วก็มันเหมือนเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านๆมาในเรื่องของความรักเอาเก็บมาเป็นประสบการณ์ของตัวคุณเพื่อที่จะมาพัฒนาต่อความรักให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อมาอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Hierophant นะครับในเรื่องของการ เอาตัวเองออกมาจากความทุกข์แล้วก็อ่าพบเจอสิ่งดีๆซึ่งในเรื่องของความรักโอกาสต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับนั้นคุณต้องออกจากสิ่งเดิมๆจุดเดิมๆดีกว่านะไปเรียนรู้ความรักใหม่ๆเพื่อจะเปิดใจรับรักที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของครอบครัวนะขึ้นในเรื่องของการที่คุณเองต้องปรับใจนะมีความสุขกับความรักเหมือนว่าเรารักใครสักคนเนี่ยให้มันเป็นแบบไปตลอดได้เลยนะอยู่ที่ว่าตัวคุณจะออกจากสิ่งเดิมๆเพื่อที่จะ มีความรักดีๆที่มันยืดยาวมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับมันจะได้ไม่เกิดความเครียดไม่เกิดการที่นอนไม่หลับคิดมากคิดเล็กคิดน้อยเกินไปดังนั้น สิ่งที่คุณทำได้นะในห้องช่วงนี้นะครับก็อาจจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ตัวเองเปลี่ยนทรงผมใหม่นะแต่งหน้าแต่งตัวแบบใหม่เพื่อที่จะ เพิ่มโอกาสในเรื่องของความรักแล้วก็เป็นการที่คุณเองปรับเปลี่ยนในเรื่องของจิตใจนะปรับเปลี่ยนเรื่องของความคิดหลายๆอย่างให้มันไม่จมอยู่กับสิ่งเดิมๆนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของสมาธินะในเรื่องของการ เข้าใจถึงตัวเองตระหนักรู้ถึงหัวจิตหัวใจของตัวคุณว่าคุณ ชอบรักแบบไหนคุณอยากจะให้รักเป็นแบบใดที่คุณปรารถนานะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณต้องส่งพลังงานดีๆเนี่ยไปถึงพลังงานจักรวาลเพื่อจะหนุนนำในสิ่งที่คุณปรารถนาได้มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของเสือสมิงนะขึ้นในเรื่องของพลังงานทางจิตใจที่คุณเองต้องเอ่อเหมือนปล่อยวางเรื่องอดีตนะครับปล่อยวางเรื่องของความทุกข์ใจหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ หลายอย่างสิ่งที่มันเป็นไปมันคือประสบการณ์ล้วนๆที่คุณเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้นะมันเป็นการที่คุณเมื่อเข้าใจแล้วมันเหมือนเราทำสิ่งดีในเรื่องความรักในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณเทพนะครับ พระไพศาลนะครับในเรื่องของพลังงานของการปรับใจให้มีความยุติธรรมมากขึ้นอะไรที่มันแล้วก็แล้วกันไปอะไรที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องอดีตมีความยุติธรรมทางจิตใจตัวเองอย่าเอาอดีตมากระทบกระเทือนจิตใจตัวเองหรือมาตอกมาย้ำในจิตใจตัวเองจนเกินไปนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยให้คุณขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณในห้องช่วงนี้เพื่อหนุนนำนะให้เกิดความ สำเร็จผลเกิดความเข้มแข็งทางจิตใจสำเร็จผลในเรื่องของความรักได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่แล้วก็กินเจกินมังสวิรัตินะครับเพื่อจะหนุนนำให้เจอรักที่บริสุทธิ์ให้เจอรักที่สมหวังตามสิ่งที่คุณปรารถนาได้ด้วยเช่นกันครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ให้ขึ้นไปในเรื่องของความทุกข์ใจนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเป็นความปรารถนาของตัวคุณอะไรสิ่งที่เป็นแรงใจสิ่งที่เป็นความคิดสิ่งที่เป็นอ่าสิ่งที่คุณปรารถนาเรื่องของความรักนะค่อนข้างจะมีความรุนแรงนะค่อนข้างที่จะมีแรงปรารถนาที่เป็นแรงกล้านะแต่ถามว่าดีไหมอืมมันก็มีโอกาสที่จะเป็นส่วนดีที่จะทำให้ คุณสมหวังมากขึ้นนะส่งพลังงานดีๆสิ่งที่คุณคิดเนี่ยส่งไปถึงพลังงานจักรวาลนะต้องเป็นพลังงานที่บวกนะไม่ใช่เป็นพลังงานลบนะครับแล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณจากสิ่งที่คุณปรารถนานั่นแหละนะไปถึงพลังงานจักรวาลนั่นเองดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไปขึ้นในเรื่องของ หนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าววิรูปักษ์นะครับ ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความอ่อนไหวทางจิตใจนะ แล้วก็ทุกๆอย่างมันก็อยากจะให้ความรักดีขึ้นนั่นแหละ พยายามที่จะทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างคุณก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องของความรัก อยากจะให้เกิดความชัดเจน เริ่มมีอารมณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น และมีโอกาสจะมีผลกระทบได้ด้วยนะ เพราะว่าในเรื่องของจิตตัวตนของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Devil แล้วมันบวกกับในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของพลังงานของพญานาคเนี่ย อืม ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกต่างๆนะ ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกหลายๆอย่าง ท้าววิรูปักษ์เนี่ยเป็นพลังงานของความอ่อนไหวอยู่แล้วนะ ในเรื่องของความอยากได้ ความอยากจะเป็น ความอยากจะมีในเรื่องของ สถานะต่างๆที่อยากชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ อาจอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะต้องทำใจให้แข็งมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็อย่าเอาแต่ความทุกข์ใจอย่างเดียว ก็ต้องเอาตัวเขาด้วย อาดูซิว่าคุณคุยได้เป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระขันธกุมาร แล้วก็ขึ้นเป็นสามถ้วย อืม เขาก็พยายามเข้าใจคุณนะ อืม ในเรื่องของการที่มันเป็นเรื่องของการปรับแล้วก็ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่คุณปรับอย่างเดียวเขาปรับอย่างเดียวนะ แต่เป็นต่างฝ่ายต่างปรับกัน แล้วก็คุยกันให้มากขึ้น ไพ่ก็ว่าเขาอยากคุยกับคุณนะครับ ในเรื่องของการ เอ่อ ทำความเข้าใจในเรื่องของการ อ่า อารมณ์ของเขา ความรู้สึกของเขา ซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่ตัวเขาเองก็อยากค่อยๆเรียนรู้ อยากค่อยๆ อ่า เข้าใจกันไปเรื่อยๆมากกว่านะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของตัวเขานะครับ คิดอย่างไรกับคุณ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความสำเร็จ อืม จริงๆนะเขาก็มองว่าในเรื่องความรักทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มที่จะดีขึ้นนะ ในสำหรับมุมมองเขาเนี่ย แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อยากที่จะมั่นใจก่อน มันยังมีบางอย่างที่เขายังกลัวอยู่ แต่ว่ามันเริ่มดีไปเรื่อยๆในทุกๆวันมากกว่า จากสิ่งที่คุณทำให้ จากสิ่งที่คุณปรารถนาอยากให้เขามีความสุข จากสิ่งที่คุณทำให้เขาแล้วเขาก็รู้สึกดีกับตัวคุณ แต่ก็ทุกอย่างมันเพียงแค่ว่ายังไม่สามารถที่จะตอบได้ในปัจจุบัน แต่ว่าในอนาคตมันไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะ ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมาก ในเรื่องของความรักมันจะค่อยๆดีขึ้นได้ด้วยนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของความรักไหนดูซิ สิ่งที่ไพ่แนะนำอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของห้าดาบนะครับ ในเรื่องของการ อ่า ปรับใจของตัวคุณอย่าไปยอมแพ้นะ เออ อย่ายอมแพ้ในสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นทางใจของตัวคุณ แต่ว่าในเรื่องของการที่คุณต้องเข้าใจตัวเองด้วยนะครับ ว่าในเรื่องอารมณ์ในเรื่องความรู้สึกต่างๆที่มันมี โอกาสที่มีผลกระทบทางใจตัวเขานะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสามเหรียญนะครับ ในเรื่องของการให้กำลังใจกัน แล้วก็ เอ่อ การรู้ทำความรู้จักกันให้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องต่างๆที่คุณอาจจะไม่ได้มองในมุม ในเรื่องของความเป็นตัวเขา ความคิดของเขา ความเป็นตัวเขาอะไรที่เราเรียนรู้ได้ในห้วงช่วงนี้ ยิ่งเข้าใจกันมันยิ่งให้เกิดความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของไพ่พักใจนะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของแรงดึงดูดความหลงใหลเนี่ยเป็นเรื่องของการเข้าหากันเยอะๆนะครับ เอ่อ มันทำให้ในเรื่องของแรงใจต่างๆเนี่ยมันดึงดูดเข้าหากันมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการที่คุณเองต้องปรับใจให้นิ่งขึ้นนะ ไพ่คือให้สวดมนต์เข้าวัดหน่อยในห้องช่วงนี้นะ เพื่อจะให้จิตใจตัวคุณมีสติบ้าง แล้วก็ไม่ใจร้อนจนเกินไปในเรื่องของความรัก เพราะว่าไพ่จุดเด่นตัวตนตัวคุณเนี่ยมันขึ้นเป็น The Devil นะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ร้อนเกินไป และมันทำให้มีผลกระทบกับ คนที่คุณคุยด้วยได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนอย่างแรกในเรื่องของเจ้าชะตาไพ่ก็เป็นทางแยกนะครับเป็นความลังเลเป็นความกลัวกังวลของตัวคุณที่มันรู้สึกกลัวนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องไปกลัวเยอะนะครับเพราะว่าความเป็นตัวเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความชัดเจนในแบบของเขานะบางครั้งคุณอาจจะยังไม่เห็นมากกว่านะครับอ่ะดูซิว่าคนคุยด้วยเป็นอย่างไรไพ่คือคว้าใจมาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะไม่ไปไหนจากคุณนะอืมเนี่ยไพ่ไพ่คือเป็นคว้าแก้วคว้าถ้วยเลยนะเออมันเป็นเรื่องของการที่เขาเองก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวคุณแต่ว่าคุณเองอาจจะกลัวไปเองมากกว่าคิดเยอะไปเองในห้วงช่วงนี้เพราะว่ามีโอกาสที่คุณใช้แต่อารมณ์ในห้วงช่วงนี้ทำให้มันบดบังความเป็นจริงมากกว่าดังนั้นต้องปรับใจตัวเองให้ดีแล้วก็พยายามค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ดีกว่านะครับ ดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระกฤษณะนะครับในเรื่องของความรู้สึกที่มันต้องปรับใจให้ดีขึ้นนะเรื่องอะไรต่างๆที่มันยังรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเครู้สึกแบบที่ต้องปรับใจเนี่ยมันก็ต้องปรับใจให้ดีไม่งั้นเนี่ยในเรื่องต่างๆที่มันเป็นความอ่อนไหวนะเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นทางจิตใจเนี่ยมันจะได้ไม่ทุกข์จนเกินไปนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นไตซีฮกโจ้นะไพ่ขึ้นในเรื่องของเทพเจ้าเฮงเจียเราสามารถจะไปขอพรเพื่อจะ มีรักที่สมหวังมีรักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยท่านก็จะช่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับพระบุญญาภินิหารว่าอย่างไร ให้ขึ้นเป็นในเรื่องของการทำบุญนะทำบุญกับผู้สูงอายุแล้วก็ขัดพระเช็ดพระที่วัดเนี่ยแหละจะหนุนนำนะให้เกิดความชัดเจนเกิดแสงสว่างนะเกิดความสมหวังในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาในเรื่องของความรักคนมีคู่กันบ้างนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติในเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นเรื่องของการสร้างพลังใจนะในตัวคุณด้วยแล้วก็ในเรื่องความรักจะเป็นสิ่งที่คุณต้องปรารถนาสร้างพลังงานบวกในจิตใจเยอะๆในเรื่องของความรู้สึกต่างๆมันก็จะเป็นเรื่องของการปรับจิตปรับใจการทำความรู้สึกที่ดีนะการสร้างมุมมองที่ดีให้เกิดขึ้นเพื่อดึงดูดรักที่ดีเพื่อดึงดูดความสำเร็จในเรื่องของความรักในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องอวัคยักษ์แล้วขึ้นเป็นสองไม้นะครับการที่ตัวคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างที่จะเหมือนทดแทนความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นทางคู่ของคุณให้เขารู้สึกดีให้เขารู้สึกมีความสุขอะไรที่มันเป็นความ ต้องการอะไรที่มันเป็นความจำเป็นนะมันเหมือนเป็นการในห้องช่วงนี้มันเหมือนเป็นการที่มันเอาใจกันมากกว่าเพื่อจะ ทดแทนบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายไปในเรื่องของความรู้สึกนะครับเอาแล้วตัวเขาเป็นอย่างไรนะคู่ของคุณเป็นอย่างไรดูซิให้ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าวทศรถนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นทางความรู้สึกของตัวคุณเองที่ต้องค่อยๆที่จะต้องเข้าใจเขานะเออเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมันเหมือนเขาพยายามที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองบางอย่างหรือว่าเขามีอารมณ์ที่มันเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เขาต้อง เข้าใจตัวเองก่อน แล้วเราถึงจะเข้าใจเขาได้นะ เออ มันเป็นเรื่องการที่มันต้องรอคอย และสิ่งที่คุณทำถามว่าดีไหม อืม มันก็ไม่ได้แย่ เพราะคุณพยายามที่ทำอะไรสักอย่างให้มันเป็นการเอาใจเขาอะ อืม บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำผลกระทบเขา ถามว่าเขาคิดมากไหม มันก็ยังมีบ้าง แต่เขาพยายามที่จะปรับหลายๆอย่างให้เราทั้งคู่เนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ต้องใช้ความเข้าใจอย่างเดียวเลยนะ ในเรื่องความรักในห่วงช่วงนี้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของอดีต อ่า อดีตในเรื่องของความรักเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระวิษณุกรรมนะครับ แล้วขึ้นเป็นเดทนะ อืม สิ่งต่างๆที่มันมีความฝัน มีความต้องการนะ อยากจะให้ความรักเป็นตามที่คุณและเขาต้องการ การที่จะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น การที่จะ เอ่อ เข้าใจกัน มันก็อยู่ที่ว่า เอ่อ จะเรียนรู้ จะเข้าใจกันแบบไหนมากกว่า เพราะว่าในอดีตเนี่ยมันมีเรื่องของการที่มีจินตนาการ มีความคิด มีการวางแผนหลายๆสิ่งหลายอย่าง ซึ่งบางอย่างมันก็อาจจะเกินความเป็นจริง อาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่ก็มันเป็นเรื่องความที่มันแบบสร้างความคาดหวังร่วมกันนะ ปัจจุบันไปขึ้นในเรื่องของพระกัสสปะและภรรยานะครับ แล้วขึ้นเป็นสามไม้ มันก็มีบางอย่างที่ทำไม่ได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ เป็นการที่มันต้องคุยกันเยอะๆ เพื่อจะเป็นศูนย์กลางเข้าใจกันนะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปร่วมกัน แต่ถ้ามันไปเป็นทางแยกเนี่ยมันก็ตีกัน แต่ในห้องช่วยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะครับ อนาคต อืม ไพ่ขึ้นในเรื่องของพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือไม้นะ ในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นทางตัวคุณและเขาเนี่ย เมื่อมันเข้าใจมันก็สามารถที่จะไปต่อเป็นขั้นเป็นตอนได้ วางแผนร่วมกันได้ ปัญหาเกิดอะไรขึ้นก็แก้ไขร่วมกันได้ ไม่ใช่เชิงที่จะเป็นปัญหาในอนาคต แต่ว่ามันอยู่ที่การคุยมากกว่าในปัจจุบันที่มันไม่ให้เกิดปัญหาที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ อันเนี้ยก็ต้องอยู่ที่ว่าจะ อ่า พูดคุยจะจัดการอย่างไรมากกว่านะครับ มาดูซิว่าข้อควรระวังนะ ข้อควรระวังเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการรอคอยนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องคิดเนี่ย ไพ่ขึ้นรอคอยหมายถึงเรื่องของการที่อย่าปล่อยปัญหาทิ้งไปนะครับ เอ่อ อย่ารอคอยที่จะเดี๋ยวค่อยแก้ เดี๋ยวค่อยพูด เดี๋ยวค่อยทำ ทำเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยปัญหามันจะพอกพูนเพิ่มขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับ คำแนะนำเป็นอย่างไรในเรื่องของคนมีคู่ คำแนะนำอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็น The World นะครับ ในเรื่องของการมองให้รอบนะ มองให้เห็นถึงตัวตน เห็นถึงความเป็นจริง เห็นถึงความต้องการนะ แล้วก็ทำให้มันปรับให้มันตรงกับใจกันให้มากยิ่งขึ้น การที่มองเห็นถึงข้อดีข้อเสียของซึ่งกันให้มากที่สุดนะ เพื่อที่จะ เอ่อ หามุมมองที่ดี หามุมมองที่เราจะเข้าใจกันนะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหานะครับ ต่อมานะครับ ให้ขึ้นในเรื่องของ Temperance นะ ในเรื่องของการปรับใจให้มีความสมดุลมากขึ้น อะไรที่แล้วก็แล้วกันไปนะ อะไรผิดพลาดก็ปล่อยวางมันไป เราทำสิ่งดีให้เกิดขึ้นในปัจจุบันดีกว่า เพื่อจะ ประคับประคองจิตใจประคับประคองความรักให้ไปที่ทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของการที่อย่าเก็บซ่อนความรู้สึกนะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆมีอะไรก็พูดกันตรงๆกันดีที่สุดเลยนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการดูหนังดูซีรีส์นะวาดรูปเนี่ยเป็นเรื่องการหากิจกรรมทำร่วมกันบางคนชอบวาดรูปบางคนชอบทำงานศิลปะนะบางคนชอบดูหนังดูซีรีส์ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยเออเราทำร่วมกันนะเพื่อที่จะให้มันเกิดอ่าสิ่งดีๆเนี่ยเป็นความรู้สึกต่อกันและกันนะเป็นความสุขเป็นโมเมนต์ที่ดีเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกัน และมันทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ เจ้าตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของแรงดึงดูดนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเข้าหาเยอะๆนะในเรื่องของการ หาเวลานะที่มีร่วมกันถ้าหากใครไม่ค่อยได้พบไม่ค่อยได้เจอกันอันนี้ต้องเข้าหากันเยอะๆหรืออยู่ด้วยกันก็อาจจะไม่คุยกันก็ได้เอออยู่ด้วยกันอาจจะเป็นคนละมุมก็ได้นั้นในห้องจุดนี้ก็ต้องเข้าหากันเยอะๆนะไม่งั้นเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเกิดในมุมที่มันไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่หากมันคุยกันด้วยภาษาจิตใจนะภาษาจิตใจคือไม่พูดไม่จาใช้จิตใจในการเข้าใจกันอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับอ่ะดูซิว่าตัวคู่ของคุณล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของฉับพลันนะเอ่อเขาเองมีความคิดเป็นของตัวเองนะอะไรสักอย่างอยากให้เขาตัดสินใจเองจะดีกว่านะอย่าให้เขาตัดสินใจเองเลยไม่ดีนะในเรื่องของการที่คุณเองต้องคุยกับเขาเยอะๆไม่งั้นเนี่ยเขาจะตัดสินใจหรือเข้าใจไปเองว่าเออคุณเป็นแบบนั้นคุณเป็นแบบนี้การคุยกันจะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของความรักนะครับ ไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของอุปสมบทหมายถึงเรื่องของการทำความเข้าใจนะหรือการพากันไปเข้าวัดเข้าวาพากันไปทำบุญเพื่อเสริมดวงในความรักให้มันดียิ่งขึ้นนะครับเรื่องของการที่จะปรับทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นกุมารทองนะมันมีโอกาสถ้าใครที่จะวางแผนมีบุตรวางแผนมีลูกเนี่ยมีโอกาสที่จะได้อ่าได้บุตรได้ลูกในห้วงช่วงนี้หรือวางแผนในอนาคตก็ไม่เชิงเป็นไม่มีไม่เชิงที่จะมีปัญหานะครับมีมีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่วิญญาณปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการทำบุญสร้างพระแล้วก็ทำบุญบ้านนะเพื่อหนุนนำให้พลังงานของบ้านของคุณพลังงานของความรักของตัวคุณดีขึ้นนะครับก็ชวนกันไปทำบุญนะชวนกันไปเข้าวัดเข้าวาแล้วก็ทำบุญสร้างพระวัดใดที่มีโครงการสร้างพระแล้วก็ไปทนุบำรุงนะห้าบาทสิบบาทแล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับเราไปถึงการทำบุญบ้านก็อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาที่ปกปักรักษาเจ้ากรรมนายเวรก็จะหนุนนำนะให้ในเรื่องของ ความสำเร็จในความรักชีวิตความรักดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของความรักนะครับเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขหกนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขสี่อืมค่อนข้างดีนะเลขหกเสริมในเรื่องของอ่าความรักความสุขความสมหวังนะเลขสี่เรื่องของการเจรจาการพูดคุยกันเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเจรจาอะไรมันไม่เป็นเรื่องของการสุมไฟนะเจรจาเป็นเรื่องของพลังงานที่ดีมีพลังงานบวกมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้รอบรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำเป็นไวเปอร์ไม่ว่าจะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนนำความรักให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ